ทุ่งขาวโอกมายังครับทุ่งขาวโอก ทุ่งขาวโอกมายังครับ ตะกั่วทุ่งมาแล้วนะครับ นายเหมืองมาแล้ว ตะกั่วป่ามายังตะกั่วป่า ตะกั่วป่ามายัง เอาฟังการปฏิบัตินิดหนึ่งนะครับ หลังจากทางท่านผู้ช่วยเดินทางมาถึงนะครับสาวอัดนะครับจะสั่งทำความเคารพ พอสั่งทำความเคารพนะครับ ก็จะเปิดเพลง มหาฤกษ์นะครับ พอเปิดเพลงมหาฤกษ์เสร็จฟังนะครับเราปฏิบัติกันทุกครั้งอยู่แล้วไม่ต้องพูดกันรอบหลายรอบ สาวอัดก็จะกล่าววิ่งเข้ามากล่าวรายงาน นะครับกล่าวรายงานเสร็จแล้วก็จะวิ่งกลับไปสั่งตามระเบียบพรรค นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับท่านรองวรวิทย์นะครับ จะเป็นผู้กล่าวรายงานต่อทางท่านผู้ช่วยผบ.ตร. นะครับพอกล่าวรายงานเสร็จผมก็จะยก ไม้ตรงนี้นะครับ พร้อมกับหมวดวันเดินตามหลังผมมาเนี่ยเอามาวางเพราะไม่งั้นมันจะขวางหน้าอยู่ นะครับก็วางให้ท่าน กล่าวโอวาท แล้วก็ปล่อยแถวระดมกวาดล้าง หลังจากนั้นผมก็จะมายกออกนะครับเพราะมันจะขวางยกออกแล้วก็หมดวันก็จะมาเอาไอ้ คำกล่าวรายงานนะครับกลับไป นะครับ หลังจากนั้นนะครับทางสารวัตรอัดก็จะสั่งทำความเคารพอีกครั้งหนึ่ง นะครับฟังนะพวกเราปฏิบัติตามไม่น่ามีปัญหานะครับสั่งทำความเคารพนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเครื่องเสียงก็จะเปิดเพลงมหาฤกษ์ นะครับพอเปิดเพลงมหาฤกษ์เสร็จ นะครับท่านผู้ช่วยก็อาจจะลงไปทักทายท่าน นะครับหรือไม่ลงไปทักทายก็จะสั่งเลิกแถว นะครับส่วนพวกเราเลิกแถวเสร็จแล้วให้ไปประจำรถ นะครับถ่ายจราจรของเมืองนะครับหลังจากนั้นก็จะนำ นะครับนำให้พวกท่านมาปล่อยแถวระดมกวาดล้างผ่าน ย้ำอีกครั้งหนึ่งรถขอให้รถกระจกนะครับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่ง แล้วก็คนนั่งด้านหลังนะครับส่วนที่นั่งท้ายก็เหมือนกันนะครับผ่านบริเวณพิธีบริเวณท่านประธาน นะครับให้ทำวันทยหัตถ์นะครับหันมาทางด้าน ประธาน นะครับหลังจากนั้นก็ขับรถออกไปนะครับออกไปเลย นะครับใครไม่เข้าใจบ้างครับปฏิบัติกันทุกครั้ง นะไม่น่ามีปัญหานะครับในช่วงนั้นก็จะเปิดเพลงมาตำรวจไปเรื่อยนะครับ หลังจากนั้นท่านอาจจะมีการให้สัมภาษณ์อะไรก็เป็นเรื่องของท่านแล้วตอนนี้ไม่เกี่ยวพวกเราแล้วนะครับ โอเคนะครับ โอ้มายัง รอ ขออีกแบบมา